ນ້ຳປາແດກຕອນລາວແທ້ ແຊບ ສະອາດ ຄູ່ຄົວຄົນລາວ.
ຄັ້ງທຳອິດກັບງານເທດສະການທ່ອງທ່ຽວທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດ ອະລັງການຕື່ນຕາຕື່ນໃຈ ທີ່ນະຄອນປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກ ເຈົ້າ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາໂປຣໂມດທາງແຂວງຈຳປາສັກ ພາກໃຕ້ຂອງປະເທດລາວ ນັ້ນມື້ນີ້ວິນເອງຂໍອະນຸຍາດມາໂປຣໂມດກ່ຽວກັບການທ່ອງທ່ຽວ ອ່າ ໂດຍສະເພາະແມ່ນງານເທດສະການທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດ ທີ່ມີຄວາມຕື່ນເຕັ້ນຕື່ນໃຈ ອ່າ ທີ່ນະຄອນປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກ ເພື່ອ ອ່າ ກະກຽມໃນການເປີດປີທ່ອງທ່ຽວລາວ ສອງພັນຊາວສີ່ ອ່າ ສະນັ້ນທາງແຂວງຈຳປາສັກເອງມີແຜນທີ່ຈະຈັດກິດຈະກຳໃຫຍ່ໆຂຶ້ນມາ ເພື່ອຕ້ອນຮັບປີທ່ອງທ່ຽວ ແລະກໍເພື່ອຕ້ອນຮັບແຂກຮັບຄົນທີ່ຈະເຂົ້າໄປທ່ອງທ່ຽວຢູ່ທີ່ແຂວງຈຳປາສັກນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເຈົ້າ ສຳລັບແຂວງຈຳປາສັກນີ້ກໍຖືວ່າເປັນແຂວງ ອ່າ ທີ່ມີເສດຖະກິດໃຫຍ່ ເປັນແຂວງທີ່ໃຫຍ່ຢູ່ທີ່ເຂດພາກໃຕ້ຂອງປະເທດລາວ ມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍໆບ່ອນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທັງທ່ອງທ່ຽວແບບປະຫວັດສາດ ວັດທະນະທຳ ທຳມະຊາດ ອ່າ ນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງມີທາງສວນກາເຟທີ່ວ່າມີຊື່ສຽງຈາກພູພຽງບໍລິເວນ ນັ້ນກໍຄື ອ່າ ສວນກາເຟປາກຊ່ອງນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ຖືວ່າເປັນກາເຟທີ່ມີຫອມ ມີຄວາມ ອ່າ ມີກິ່ນຫອມ ລົດຊາດທີ່ຫອມ ອ່າ ມີການປູກແຕ່ລະປີ ແລ້ວກໍເຮັດທັງເປັນແບບສຳເລັດຮູບ ແລ້ວກໍເປັນແບບເມັດ ເພື່ອຈຳໜ່າຍພາຍໃນປະເທດ ແລະກໍສົ່ງອອກຕ່າງປະເທດ ກໍສ້າງຊື່ສຽງໃຫ້ກັບທາງແຂວງຈຳປາສັກ ສ້າງເງິນສ້າງຄຳໃຫ້ກັບພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ປູກກາເຟ ຫຼືວ່າຊາວກະສິກອນ ຊາວກະສິກຳນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເຈົ້າ ສຳລັບການ ອ່າ ເປີດປີທ່ອງທ່ຽວໃນຄັ້ງນີ້ ຖືວ່າເພິ່ນເອງກໍ ອ່າ ໄດ້ມາໂຄສະນາເນາະ ໄດ້ໃຫ້ຮູ້ວ່າ ອ່າ ເປັນຄັ້ງທຳອິດ ອ່າ ກັບງານເທດສະການທ່ອງທ່ຽວທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດ ອະລັງການຕື່ນຕາຕື່ນໃຈ ທີ່ນະຄອນປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນຈະມີ ອ່າ ການສະແດງນີ້ນະ ງານສັບປະດາທ່ອງທ່ຽວຈຳປາສັກປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ທີ່ຈະຈັດຂຶ້ນໃນລະຫວ່າງວັນທີ ສິບເກົ້າ ຫາ ຊາວຫ້າ ກຸມພາ ສອງພັນຊາວສີ່ ນີ້ ກັບກິດຈະກຳຫຼາກຫຼາຍ ເຊັ່ນວ່າ ວັນທີ ສິບເກົ້າ ຫາວັນທີ ຊາວຫ້າ ກຸມພາ ສອງພັນຊາວສີ່ ແມ່ນຈະມີງານຕະຫຼາດນັດກາງຄືນ ຫຼືວ່າປາກເຊ Unseen Night Market ที่เดินสนามแดงนครปากเซ เดินสนามแดงนครปากเซอยู่แถวใดท่านผู้ชม อ่า จุดนั้นก็คืออยู่แถวทางสิไปหลักสอง ทางไปตลาดดาวเรืองนี่แหละ อยู่แถวเขตๆนั้นเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็น อ่า คันสิเว้าแล้วก็แม่น แม่นบ่อนที่ อ่า เป็นบ่อนอิหยังเกาะ เพิ่นวาง อ่า เกี่ยวกับผลิต เอ่อ รูป อ่า รูปปั้นเนาะ รูปปั้นของทาง อันน่ะ ท่านไกสอน พรหมวิหารหั้นนะท่านผู้ชม อ่า อยู่แถวเขตนั้นก็ฮ้องว่าสนามแดงนะ ส่วนว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด หาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ แม่นจะมีงานบุญกาเฟ ຊາ ອ່າ ที่ว่าจะเป็นผลผลิตกสิกรรมภูเพียงบริเวณที่เมืองปากซองแขวงจำปาสัก นี่เห็นบ่แสดงว่านี่กาแฟปากซองมันขึ้นชื่อลือนามเนาะ ฉะนั้นแม่นไผได้ไปได้มานี่ โอ้ นักกินกาแฟนักชิมกาแฟนี่พลาดบ่ได้ที่จะต้องไปงานนี้ท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดหายี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่เด้อ เป็นงานบุญกาแฟชา อ่า ผลิตภัณฑ์กสิกรรมภูเพียงบริเวณที่เมืองปากซองแขวงจำปาสัก เมืองปากซองอยู่ไสสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันรู้เด้อท่านผู้ชม เมืองปากซองก็แน่นอนแหละก็ถือว่าออกจากนครปากเซ อ่า ลงไปพุ่นน่ะเส้นทาง อ่า สิบสามใต้เช่นเดียวกันจะไปทางเซกองอัตตปือมันไปเส้นทางเดียวหั้นแหละ อ่า ขึ้นไปเทิงภูเพียงบริเวณจะเป็นภูเพียงที่สูงขึ้นไป อากาศแน่นอนขึ้นไปนี่เมื่อจะฮอดปากซองนี่จะมีลมพัดซอยวอยซอยวอยอากาศเย็นให้ท่านผู้ชมเย็นตลอดปีเด้อ เฉพาะเมืองปากซองนี่มันเป็นภู อ่า ภูไฟระเบิดเนาะ ภูไฟระเบิดเก่านี่ฉะนั้นเป็นดินที่ดินดำน้ำซุ่ม อืม ฉะนั้นเหมาะกับการกสิกรรมโดยเฉพาะแม่นการปลูกกาแฟ อ่า เมืองปากซอง เมืองหนาวของแขวงภาคใต้และก็ของประเทศลาวเราพร้อมเนาะท่านผู้ชม ส่วนว่าวันที่ยี่สิบสองหายี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่อยู่เมืองจำปาสักเด้อท่านผู้ชมก็คืองานบุญวัดภูจำปาสักที่บ้านหนองสาเมืองจำปาสักแขวงจำปาสัก บุญวัดภูแม่นบุญหยังท่านผู้ชม อ่า อันนี้ถือว่าหลายคนรับรู้แล้วแหละสำหรับบุญวัดภู บุญวัดภูนี่วัดภูก็ถือว่า อ่า เป็น อ่า เมืองมรดกโลกแห่งที่สองของประเทศลาว ที่ว่าองค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนไว้ในหลายสิบปีก่อน ถือว่าเป็นปราสาทหินวัดภูที่มีการแกะสลักเป็นทั้งรูปแบบสมัยขอมดั้งเดิมท่านผู้ชม ฉะนั้นมีทั้งโรงซาว โรงนางสีดา ขึ้นไปเทิงภูพู้นก็มีวัดเนาะ ก็มีคันไดขึ้นไปแบบบูรณาการ เบิ่งแล้วก็คือกันกับในหนังแบบพื้นบ้านนะท่านผู้ชม ถือว่า อืม มีความอลังการงานสร้างในสมัยแต่กี้ ก็ถือว่าน่าจะเป็นสมัยที่รุ่งเรือง ฉะนั้นอยู่จุดเขตแห่งนี้ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ มีวัดมีวาอาราม ฉะนั้นการไปการมาอยู่พู้น อ่า แม่นว่าสำหรับแม่หญิงนี่ก็จะเข้าไปบ่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หยังต่างๆ ก็ต้องแม่นควรให้ดีสุดก็แม่นต้องนุ่งซิ่นแบบลาวๆของเราจะดีที่สุด อ่า ฉะนั้นมีแต่ละปีนี่บุญวัดภูก็จะจัดขึ้น เพิ่นเองก็จะจัดขึ้นทุกๆปีนะครับสำหรับบุญวัดภู อ่า เราก็สามารถไปท่องเที่ยวได้ ซึ่งว่าเพิ่นจะมีหลายกิจกรรมในอยู่งานบุญวัดภูนี่ท่านผู้ชม บ่ว่าจะเป็นทั้ง อ่า มีงานคอนเสิร์ตบ่ มีงานแข่งขันกีฬา มีอิหยังหลายหลายอย่างท่านผู้ชมก็ลองไปสัมผัสเบิ่งเด้อ วัดภูจำปาสัก เมืองจำปาสัก แขวงจำปาสักเด้อ งานเพิ่นแม่นวันที่ยี่สิบสองหายี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ แอดมินเองนี่ก็โอ้ยเนาะ ก็อยากไปอยู่เด้ เฮ็ดจั่งใดเนาะจั่งสิไปได้ อ่า มาเบิ่งตัวจริงก่อนเด้อว่าถ้าหากว่ามันบ่คาอิหยังก็จะไป หลายฟ้าหลายปีแล้วบ่ได้เห็นบุญวัดภู คิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองอยู่ได <laughs> โอเค เจ้าท่านผู้ชมต่อไปก็คือในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นี่จะมีงานแข่งขันตีมวย อ่า งานแข่งขันตีมวยปากเซไฟท์แชมเปี้ยนชิพที่สนามกีฬาจำปาสัก อ่า ท่านผู้ชมมันไผที่มักในกีฬาการแข่งขันแบบ อ่า ตีมวยเนาะ เออ แบบชกมวยนี่นะ เออ ก็สามารถไปได้อยู่ที่ อ่า สนามกีฬาจำปาสัก นี่ก็แถวเขตหลักสองหั้นแหละ แถวเขตหลักสอง แถวๆใกล้ๆกับขัวลาวญี่ปุ่น แถวนั่นแหละ แถวอันเขาฮ้องว่าตลาดดาวเรืองนั่นแหละท่านผู้ชม อ่า ก็ลองไปสอบถามเบิ่งสำหรับนักกีฬาเนาะ มวย เอ้า อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่คนลาวภาคใต้เนาะนี่ก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศลาวหลายเดะเดะนี่ เกี่ยวกับการขึ้นไปตีมวยหรือว่าชกมวยอยู่ที่ประเทศไทยนี่ โอ้ หลายคนนะท่านผู้ชม อืม หลายคนเดะ บ่ว่าจะเป็นทางเมืองลาวเองนี่ เออ ก็เป็นคนทางภาคใต้ เออ เพชรน้ำโขงบ่ อิหยังประมาณนี้ล่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็แอดมินก็ อ่า บ่ค่อยแม่นแฟนมวยพอปานใดก็เลยบ่ค่อยรู้รายละเอียด อ่า ผิดพลาดประการใดขออภัย นอกจากนั้นก็ยังมี เอ่อ นักตีมวย เอ่อ ชกมวยหลายๆคนด้วยกัน เอาต่อไปก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ หาวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ อ่า มีหยังแหน่ ยี่สิบสี่ กุม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นี่จะมีงานคอนเสิร์ตปากเซ Music Festival เพิ่นว่าอยู่ที่สนามกีฬาจำปาสัก นี่ ไปเบิ่งได้ท่านผู้ชม สนามกีฬาจำปาสักเด้อ อ่า งานคอนเสิร์ตนะ แม่นไผจะมาฮ้องเนาะ มารำ เราก็ยังบ่ทันรู้ว่าแม่นไผที่ชัดเจน อ่า ต่อไปอีกวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ จะมีงานแข่งขันแล่นปากเซ Super Challenge Running ที่สนามกีฬาจำปาสัก เออ ไปแล่นอีกเพื่อออกกำลังกายเนาะท่านผู้ชม เอาล่ะนี่คือว่าเป็นงานที่เพิ่นเกียมกะเกียมไว้ในการเปิดปีท่องเที่ยวลาว อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ ไปร่วมม่วนซื่นในงานสัปดาห์ท่องเที่ยวจำปาสัก สองพันยี่สิบสี่ นี่ เออ แบบอลังการตื่นตาตื่นใจได้ อ่า สำหรับการ อ่า ไผที่มีความสนใจ เออ แล้วก็คนลาวเราต้องร่วมอนุรักษ์รักษาบุญประเพณี และก็ส่งเสริมปีท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ ถ้าหากเป็นไปได้เด้อพี่น้องเราช่วยแชร์ อ่า ให้ทุกคนได้รับรู้นำแหน่ เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าบางคนที่ยังบ่ทันรู้ให้เขาได้รับรู้นำ เพื่อเขาเจ้าอยากไปท่องไปเที่ยวเด้ อ่า แชร์ช่วยกันเด้อ เอ้า นี่บุญใหญ่ปางใหญ่เด้ของทาง อ่า พี่น้องทางแขวงจำปาสักภาคใต้ของประเทศลาวของพวกเรา ฉะนั้นก็ขอให้ท่องเที่ยวแบบม่วนซื่นเด้อ เออ กินเหล้ากินเบียร์ไผกินก็ดีเนาะ กินเหล้ากินเบียร์เมาหลายขับรถนี่อันตรายเดะ ฉะนั้นต้องมีหลายๆคนไปเนาะ เปลี่ยนกันขับ เอ่อ ให้ดีแท้ก็ควรดื่มพอเหมาะพอสมหั้นแหละ เออ อย่าซดจนเปะจนปาดเด้อ อ่า พี่น้องเราบ่ว่าจะอยู่จุดแห่งใดคือกัน ช่วงนี้ก็ โอ้ย พากันดื่มเหล้าดื่มเบียร์หลายเนาะท่านผู้ชม เกิด เกิดอุบัติเหตุก็หลาย ญ้อนมาจากสาเหตุนี้ที่เป็นหลักๆอีก ฉะนั้นก็ฝากฝากไว้ ขอให้ท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัยม่วนซื่นสุขใจเด้อ ทางแขวงจำปาสักของพวกเรา
ทิวเขาน้อยใหญ่สูงชัน เห็นหน้า